นินที่เฮ็ดพันปลามื้อนี้นะเฮ็ดพันข้าวปุ้น ใส่แล้วก็ทาเกลือ ปิ้ง โอ้ยทางนี้ยังบ่แห้ง
ปลานิลท่านได้แต่ใดมา
ปลานิน เพิ่นเลี้ยงอยู่อ่าง เป็นเขื่อนไทยห้องเขื่อนลาวห้องอ่างอ่างน้ำ
ก็ ครับก็
เลี้ยง
แถวทางนี้นะครับทางเหนือเนี่ยเขาจะมีการลงอ่างกันประมาณปีละครั้งถ้าอ่างใหญ่ในปีละ4
ลงอ่าง
ครั้ง
อันนี้อาหารสมบูรณ์นะกินอาหารธรรมชาตินี่
โลละ50 บาทเท่านั้นที่เห็นเนี่ยครับตัวใหญ่มาก
โลละ 50 บาท จะปิ้งเห็ดพันข้าวปุ้นมื้อหนึ่ง
นะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะมากินกับพันปลา
กับพันปลา
ซึ่ง เตรียมเครื่องก่อนจะมีน้ำจิ้ม นี่คือน้ำจิ้มพันปลา
น้ำจิ้มนี่จะมีมะเผ็ดขี้หนูกระเทียม แล้วก็อัน มะถั่วดิน มีน้ำปลาน้ำตาล
แล้วกินกับเส้นนี่ไง
ผงชูรสนิดหน่อยแล้วก็ เจ้าผักสลัดมา
อ๋อนี่ปลาอีกตัวหนึ่งครับ
เนี่ยจะมีผักสลัดนี่นำเนี่ย มีผักสลัดนี่ เวลากินก็มีนี่มีข้าวปุ้นนำ
อ๋อผัก ก็กินก็เยอะนี่เลยเยอะมาก
มีข้าวปุ้นนำ เวลากินก็จะเอาผักนี่ เอาป้าใส่แล้วก็ เอาข้าวปุ้นใส่เอาผักหอมทุกอย่างใส่เอาน้ำจิ้มนี่ใส่ แล้วมันจะมีผักกาดดองอีก ยังบ่ครบเถื่อ
โอเคเดี๋ยวรอให้ครบนะครับเดี๋ยวรอตอนชิม
ครบมื้อนึงก็ค่อยซิมกัน